今日も形容詞です。優しい、優しい เสียงยาวนะคะ優しい優しいแปลว่า
Easy ง่ายค่ะ
はい。難しい、難しい、難しい、難しい。
Difficult ยากค่ะ
優しいกับ難しいนะคะแล้วก็คำศัพท์ใหม่คือテスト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 คำศัพท์มาจากภาษาอังกฤษก็เลยเขียนใช้คาตาคานะนะคะテストแปลว่า
ข้อสอบค่ะ
はい。日本語は優しいです。日本語จำได้ไหมคะภาษาญี่ปุ่นค่ะ日本語は優しいですแปลว่า
Japanese is easy ภาษาญี่ปุ่นง่ายค่ะ
はい。このテストは難しいです。このテストは難しいです。
This test is easy. ข้อสอบภาษาญี่ปุ่นอันนี้ง่ายค่ะ
難しいです。
อ๋อยากค่ะ ขอโทษค่ะคุณครูยากค่ะ
難しいคือยาก difficult นะคะ優しい優しい難しい難しいさようなら。